วัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watchwhy Channel
ว้าว
วิว
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่แต่อิงเช็คอินได้เปล่า
ว้าวว้า
ถูกต้องแล้วทุกคน
ว
คุณ
ไม่ใช่ติ่งวัน
มา
พี่เตยเขาเป็นไร
นี้
พี่เต้ยเขาเป็นอะไรคะคุณ
อะ
ตื่นเต้นทำไมคะ
เขาเป็นอินเขาเป็นอิน
ตื่นเต้นอินมากรอคอยวันนี้มาแล้วทุกคน
ทำไมมาอยู่กับเราหมดเลยขอโทษค่ะ
ต่อเลยค่ะคุณเต้ย
เนื่องจากว่าวันนี้น้องYUGYEOMได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมา
เด็กเล็ก กับค่ายใหม่นี่คือคาดห่วังมากแม่
ใช ใช่ทุกคนก็เป็นเพลงใหม่ในฐานะศิลปินเดี่ยวจากค่าย
ฮะ
AOMG นั่นเอง
เดี๋ยวไปเจอกันนะคะว่าน้องอ่อมจะทำให้YUGYEOMมาใน
จะเป็นยังไง
ใช
ภาพลักษณ์แบบไหน่
ทุกคน
ตื่นเต้นมากๆพอมาก
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมฮะ
พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า
เพลงอะไรนะคะพี่เต้ย
อ๋อเพลง I Want You Around
โอเคค่ะ
ตื่นเต้นงานเริ่มหมด
ตื่นเต้นอยากดูอ่ะ
เริ่มสิ้นชีวิต
กันมากันมานาน
ไม่มีการตัดออกให้นะคะคุณไหว
ไม่ตัดให้นะคะ
อุ้ยเปิดขนาดนี้อะแม่
อุ้ย
ชอบอะไรแบบเนี้ย
ต้องมีเรื่องราวอะไรแน่นอน
โอ้ย เชือกสวยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย MV ดีนะเนี่ยสีสวยเจ้ะ
โห ได้กลิ่นปังมาก
จริง
จริง
รู้สึกอินเตอร์
อุ้ยขนตาน้องแบบ เป็นแพรมาก
สร้อยสวย
โหต้อง
โหเพลง
โอ้ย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 
เหมือนอยู่ในป่าทไวไลท์เลยเนาะ
จริง
โหน้องเท่มาก
โอ้ ย โอ้ยน้องหล่อมาก
อ๋อแบ็คไม่ไหวเลยอะ
ป่าสนสวย
โอ้
โอ้ยเท่จังเลยอ่ะข้างล่างอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
วอร์ดมอร์มาก เพลงดีจัง
จริง
โอ้ชุดนี้ดีมาก
ชุดด
โอ้ยดีมีาก
โหแสงแบบ
โอ้โหย
โอ้ยชอบ
นี่ featuring
สวย
สวย
โอ้ย โอ้ย
ชอบปีกหมวกจังเลยอะ
ค่ายนี้ดูแบบเท่มากเลย
เนาะ
เสียงเขาดีจังวะ
ใช่
อืม
โอ
โอ้
โอ้ย
้
เออเท่อะ
ดี
โอ้เหมือนน้องอยู่แบบในหลุม
อย่ายิ้มอย่ายิ้มเขิน
โอ้ย
โห
โอ้ยเสียงอะ ดีมาก
วู้
เอ้านึกว่า
ชอบ
ไม่มีคนอยู่ในข้างล่างไม่มีเหรอ
โอ้ย
เพลงเซ็กซี่จังเลย
ใช่ไหม
IWantUAround
โอ้ย
ยอมเทมากค่ะ
อืม
โอ้ยสวยอ่ะ
จริง
โอ้ยสรุปน้องก็ยังอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม
โอ้ยเท่
โห เฮ้
โอ
เฟียกับ
ย
้
DeVita
โอ้ยฟอนต์สวยมากปกดีสวย
จริง
จริง
มากตรงเนี้ย
ตรงนี้สวยมากตรงนี้สวยมาก
โอ้ยชอบเลยทุกคน
ขนลุก
ปกสวยอ่ะ
ชอบมากทุกคนอันนี้คือีเราอะ
ด
เราตั้งตารอเลยว่าแบบพอรู้ว่าYUGYEOMจะปล่อยเพลงออกมาถูกไหมเราก็ตั้งตารอแล้วเราก็กลั้นมาก
อืม
เพื่อจะมาทำ
อืม
react กับทุกๆคนในวันนี้นะทุกคน
อืม
เราเห็นถึงความเติบโตของ
เนาะ
อือหือ
YUGYEOM
อืม
อย่างชัดเจนความหล่อของYUGYEOMที่มีเพิ่มขึ้นทุกวัน
อืม
ใจเรามันจะไม่ไหวแล้วอะนึกถึ
อืม
งตอนที่แบบตามผลงานเก่าๆอะไรเงี้ยแล้วพอวันนี้ได้ดูวันนี้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่YUGYEOMแบบเก่งมาก
ได้เห็นอะไรใหม่ๆเนาะจากน้องใช่ไหม
ได้เห็น
ใช่
เรารู้สึกว่าโอ๊ยเราภูมิใจเท่มากและคือสไตล์เพลงอ่ะแบ
แล้วเท่เนาะแล้วเท่
โอ้ย
ทุกคนเราชอบ
บเซ็ก
เซ็กซี
เพล
่
งแบบนี้มากเลยอะเรารู้สึกว่า
มันฟังได้เรื่อยๆเนาะ
มันใช่มันเป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆแล้วคือเพลงอินเตอร์มากมี
อืม
ใช
ความแบบ
จริง
่
อินเตอร์อยู่สูงมากๆเรารู้สึกเหมือนแบบเป็นเกาหลีที่ เหมือนแบบเพลงเหมือนเพลงฝรั่งล้วนอะแบบเป็นเพลงเหมือนเพลง
อืมอืมอืม
ใช่
อังกฤษเนื้ออังกฤษ
มันแบบคริ
อืม
ล้วน
สบราวน์อะไรพวก
โอ
ใช่ใช่คือแบบ
นั้นนะเนาะ R&B อะไรอ่ะ
เออ้
คือเพราะมากแล้วเราบวกกับที่น้องที่มา featuring ด้วยอะ
โอ
เด
โอ้
้
เบต้า
โหดีมากทุกคนเสียงแบบเข้ากันไปด้วยกันมาก
โห จริงจึ้งมากแม
ห่ล่อมาก MV คือด
เราชอบโทนีแบบของ MV มากๆแบบ
โทน MV ใช่ไหม
อืม
คือโทนป่าให้ความรู้สึกที่แบบ
ลึกลับลึกลับเนาะใช่ไหม
แบบ เปลี่ยนไปเลยแบบตอนแรกเราว่า MV มันจะมีความป่าคล้ายกับ JB
อืม
อ่า
ป่า JB จะมีความแบบโทนออกจะแบบสว่างหน่อย
อืม
อือหือ
อ่าไม่มีสี
มีความอะไรแบบเป็นไฟ
โถมไฟ
มีสี
เป็นแบบเป็นสายเป็นแบบสายไฟมีความเป็นแบบสปอตไลท์แต่เนี้ยจะมีความเป็นควันมีความเป็น
อืม
อ่าฮะ
แบบมืดที่มืดกว่า
เออดูอึมครึม
ให้ความรู้สึกที่แบบลึกลับ
เป็น mystery อะไรอย่าง
นิดนึง
อะไรอย่างเงี้ยมีความ
เงี้ย
ใช่ลึกลับ
รู้สึกว่าเหมือนเขาว่าแบบว่ากำลังจะเอาไฟคีย์ไฟนี้จะมีเอาลงมาทำอะไรหรือต่างๆแล้วมันดูแบบมีซ่อนเรื่องราวและความหมายต่างๆอะไรเงี้ยเราว่าดูรอบแรกอาจจะยังไม่เห็นอะไรมากมายหรอกแต่เราอาจจะไปดูอีกรอบอีกที
อืม
อืม
แต่ว่าเราชอบในเรื่องของโทนภาพทั้งหมดในการเก็บโทนมาแล้วว่ามันสวยในการใช้เสื้อผ้าที่เป็นผ้าถักเอาแบบเอาเขาเรียกนะอีลาสติกอะมา
อือหือ
อ่า
ถักเป็นเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
เออ
เออแล้วมันดูเท่มันดูแบบว่ามันดูนำสายตาให้มันรู้สึกถึงความแบบเซ็กซี
แล้วเหมือ่นว่าพอแบบ
มีความแบบ
texture อย่างเงี้ยพอเวลาเต้นแล้วมันดูพลิ้วไหว
ใช่มันผิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วความ
part solo ตรงนั้นดีมาก
การย้อมโทนคือเป็นคนที่ชอบอย่างที่บอกคือเป็นคนชอบโทนแบบเขียวสีแบบสีฟิล์มอะสีแบบเนี้ยคือชอบอยู่แล้วแล้วแบบพอมาทำแบบเนี้ยมันรู้สึกถึงความแบบลึกลับแล้วว่าฟอนต์สีแดงอีกอะในปกอัน
อืม
อืม
เนี้ยที่ดูตอนเนี้ยอันเนี้ยคือชอบเลยรู้สึกว่าแบบ
ชอบทั้งหมดตรงนี้เลย
Pantone สวยมากคือคิดมาแล้วอะ
เนาะ
เข้ากันมากเลย
คือทำออกมาแล้วแบบ แล้วทั้ง
เหมือนโป๊สหนัง
ใช่แล้วทั้ง MV อะ ซีนสีเหมือนกันหมดเลย
อืม
ใช
ใช่ใช่
มันไปด้ว่ยกันทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าแม้กระทั่งการเปลี่ยนโลแต่ว่าก็ยังเอาคุมความโทนเนี้ยเข้ามา
เหมือนอยู่ในที่ใกล้ๆกันเลยเนาะแบบ
ใช่แล้วว่ามันสวยอะไรอย่างเงี้ยมันออกมาแบบ อย่างที่บอกว่าป่ามันดูแบบมีการแค่หนึ่งป่าหนึ่งป่ามันมีเรื่องราวอะไรมากมายมันอยู่ที่คนทำเลยเว้ย
มี อ่าใช่
อืม
ว่าอยู่ที่คน present แล้วเขา present ออกมาได้ดีสำหรับเรา
ใช่
ดีเลยเรารู้สึกว่าเราได้เห็นมุมมองใหม่ๆ
อืม
อืม
หลังจากที่ตอนแรกอ่ะยูบอกว่ายูจะเปิดตัวกับค่ายเนี่ย
อืม
อือหือ
จริงๆก็ตั้งคำถามอยู่ว่าแบบเฮ้ยน้องไปอยู่แบบค่ายนี้เลยเหรอเพราะจริงๆค่ายเนี่ยค่อนข้างมีแนวทางชัดเจน
อืม
อือหือ
ใช่
เพลงเนี้ยเพลงสไตล์แบบ
อืม
ใส่ไข่
สไตล์อ่อมอ่อมมาก
<laughs> อ่อม
อืม
แบบเรียกว่าค่ายน้องอ่อมนะคะ
ให้น้องอ้อม
ความจริง
ใช่เราอะชอบมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอมัน all black ทุกอย่างทุกลุคเรารู้สึกว่าน้องโ
จริง
อือหือ
โตขึ้น
ต
อืม
นะ
ขึ้นมากๆแบบเป็นไม่ใช่97บอยตัวจุ้มของแม่เอกต่อไปแบบโตแล้วอะ
ใช
คือ่โตเลยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะชอบดีใจที่น้องได้มาอยู่กับค่ายนี้แล้วแบบมันมีกลิ่นของความเป็นน้องมีพาให้น้องได้แบบทั้งโซโล่ทั้งแบบ
อืม จริง
อืม
ได้ลองเต็มๆเราเป็นคนชอบเสียงน้องใช่
น้องได้แสดงความสามารถอย่างเยอะแยะมากมาย
อย่างเต็มที่แล้วแบบมี part เต้น part โซโล่ตรงนั้นคือเฮ้ยดีว่ะดีใจที่ได้ดูผลงานเดี่ยวของน้องในรูปแบบนี้แล้วว่ามันมีความเป็นน้องแบบอยู่
อือหือ
อืม
100%เลยแล้วมัน่
ใช
ทำให้เราในฐานะแฟนคลับเองก็รู้สึกเฮ้ยน้องเติบโตไปอีกขั้นนึงอะเราได้เห็นมุมมองใหม่ๆอะอย่างจริงๆภาพ
อืม
GOT7มันก็จะเป็นอีกลุคนึงน้อง
อือหือ
อืม
เป็นแบบตัวเล็กตัวจุ้ม
ใช
อืม่เป็นเต้าเต้าเด็ก
อันนี้ก็คือโตขึ้นมากๆแบบ สำหรับเราดีใจที่ได้ดูจริงๆกัดเองก็คงดีใจที่แบบเห็นน้องน้องโตด้วยแบบเรา
อือหือ อืม
อืม
ติดตามก็มีหลายๆคนที่ทยอยออกแบบเดี่ยวเนาะใช่
จะคำใช่ไหม
ในวงก็คือไปได้ดีทุกคนเลยอะ
ใช
จริง
่ปังมาก
แล้วขอเกริ่นไปถึง JB เล็กน้อยบางคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่มา search หาตอนนี้อาจจะแบบหา
ทำไม่ทำหรอ
JB ไม่เจออ๋อโดนบล็อกทุกคน
ทุกคนบล็อกแบบไม่รู้จะกู้กลับมายังไงอ่ะ
โดนบล็อกตามหลังอ่ะทุกคน
ขอโทษด้วยจริง
เคยทำไปแล้วนะตอนที่ลงทำไปแล้วแล้วก็โดนบล็อกไปแล้วนะคะบางทีมาดูงานน้องยุกแล้วแบบเฮ้ยอาจจะอยากกลับไปดู JB อาจจะหาไม่เจอนะ
ๆคือชมไปแล้วแต่ว่า บอกไปแล้วค่ะ
บอกไปแล้วทุกคนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ไม่รู้จะ
ทุกคน
ร้องไห้มาก
ติดต่อยังไงเหมือนกัน
ทุกคนโอ้ย
จริง เราเท่าที่เราอ่านตรงเนี้ยเหมือนน้องน่าจะมีส่วนร่วมในการทำเพลงเยอะมากๆ
ใช
ใช
เลย่ทุกคน
ใช่มีเก่รด้วยมี
ใช่
ใช่คุณเก
เกรมา
เออเกรเจ้า
ร
คิดถึง
เหรอ
เก
คุณเก
DeVita
รใช
ร
ทุก่คนหุยเก่งมากมีความสามารถแบบน้องเออใช่เนื้อเพลง
แต่ง lyrics ด้วย
compose คือ
ใช่
หลาย
น้องมีส่วนร่วมกับเพลงนี้เยอะมากๆเลย
เลย
คือมันเลยเป็นสไตล์ใช่
เลยมีความเป็นน้องเออ
อืม
แล้วขอพูดถึง DeVita ที่มา featuring หน่อยสวยมากทุกคน
ใช่ใช่
สวยมาก
ฉากถือคบ
เท่
เหมือนแม่มดเลยเนาะสวย
เพลิงอะไรอย่างงี้ โอ
ดี้
มาก
และ
มีความ
เราว่ามันดูมีความ
เสียง
อินเตอร์มาก
เป็นอย่างนั้นนะ
และเสียงอะและเสียงเขาอะเสียงเขาดีมาก
มีความเป็นแม่มด เสียงดี มีความแหบเส่น่ห์
ใช
เราว่าจับ match กันได้ดี
จริง
ใช่เข้ากันมาก
ๆอินเตอร์อีกต่างหาก
ใช่
อินเตอร์
คือมีความ
อินเตอร์
มาก
อินเตอร์อินเตอร์แบบว่า
มาก เพลงอินเตอร์มากจริง
ดู global มากแบบแล้วฝรั่งฝรั่งฟังก็คงชอบแล้วว่า
และแบบ ใช่ คือแบบด้วยความแบบ sound แบบว่าแบบยกยกแบบจิบจิบอะไรอย่างเงี้ยได้นิดหน่อยแล้วนี่อันนี้ขอบอกเพื่อนก่อนว่าแล้วเหมือนกับว่าสมาชิกในการทุกคนแบบลุ้นว่าแบบทุกคนก็ช่วยโปรโมทว่าเพลงYUGYEOMออก
เออ R&B
ๆออกมาแล
มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยน่ารักชอบมิตรภาพมากเหมือนที่เคยบอกไปว่าเราชอบมิตรภาพของ
้ว
GOT7 มากๆเลยแล้วเราเขาก็ยังคงเป็น
อืม
GOT7 อยู่
ใช่
ในใจเราเสมอทุกคนแล้วก็ทุกๆคนเราก็หวังว่าแบบว่ารอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับผลงานใหม่ๆที่ทุกคนจะออกม
ของทุกคนเลย
ใช
า
่
ฮะ
มันเดี๋ยวเจ้าแบมก็ come แล้วเดี๋ยวมาลองติดตามกัน
ใช
เอ
เนาะเห็น
จริง
่
แค่รูปก็รู้ว่าปังแล้วเหมือนกัน
อ
ถูกต้องทุก
จริง
ก็หวังว่าอากาเซ่จะชอบคลิปนี้นะคะสุดท้ายก่อนจากกันก็อย่าลืม
คน
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe นะคะ
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก 3 ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watchwhy Channel ตรงนี้เลยจ้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 5 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย